มาถึงบ้านด่างแล้วนะครับ งัวน้อยจะกลับบ้าน ตัวใหญ่เลยได้งัวนี่เนาะ
อืม
อืม เฮือนเฟือง มีเฮือนเฟืองพร้อม โอ้เฮือนหลังนี้งามเนาะ หัวบ้านฝาบ้านก็เจ้านี่แบบดั้งเดิมเนาะ
อืม เริ่มเริ่มเริ่ม
เครื่องบ่ไว้สูงบ่ได้ได้งัวมันกินหมดเนาะ
งัวกินหมดเลย
อ๋อ
งัวหมูแบบเขาจะเลี้ยงปล่อย
ปล่อยเนาะ
อืมหมูมันก็
เอาก็เฮ็ดหัวป้องกันบ้านเอาเนาะ
อืม เอามาแบบนั้น
โอ้นั่นเดี๋ยวยายที่เราย่างตัดทุ่งมาเราตัดมาทางนี้เนาะ
เมื่อกี้นี่ได้
นั่นน่ะเราหอบลูก
เออแม่เราก็เห็นอยู่ ตอนเออกับเด็กน้อยๆเสื้อสีส้มเห็นแวบๆตอนเราถ่ายคลิป
อืม
งานเขาจะ เดี๋ยวพ่อได้เงินดอกหลังนั้น
อืมอืมอืม อืมอืม
เป็นบ้านกว้างอยู่บ้านเขาก็สร้างบ้านท่า
บ่
บ้านท่ามันจะกว้างอย่างนี้ อันนี้เป็นเขากำลังปลูกเฮือน มาเฮือนออก
กำลังดัดปรับแปลงเนาะเป็นแบบใหม่เนาะ
แม่
แบบเก่าๆเขาก็ ลื้อมาม่างออก แบบเงินแบบใหม่
เดี๋ยวไปได้งานดอง มันขึ้น
นะ
มันกายแล้วบอก
บ่รู้อ่ะ
มาแนมเห็นรูปทางเนี่ย เงินสองสามหลังนี่แหละ
อ่ะสุดแล้วบ่
อืมชุดแล้วเข้าไปปุ๊บแล้วเลยพอ จะปล่อยคนมา
อ๋อ
ชุดทางนี้แต่ว่ายังภาคนั้น มันมี
ภาคนั้นแหละมันไปเนี่ยเลย
ภาคนั้นเป็นบ้านเก่าแล้วบ้านเขาย้ายมาอยู่ขยายมาอยู่บ้าน
เฮาย่างข้ามขัวบ่นะ ขัวบ่นะ
บ่แหละคนละโซนเราต้องถอยรถกลับได้จะไปเจอวัด
โอ้
อันนี้มัน
จะไปทางพุ่นนี้
เอออันนี้เราไปบ่ได้แล้วชุดอันนี้
อันนี้เฮาจอดไว้ได้นี่จอดไว้พุ่นวะ
เจาะนี่ก็ได้เจาะน้ำก็ได้บ่เป็นหยัง
พุ่นเนาะเพราะว่ามันบ่มีรถดอกเนาะ
แม่บ่มี ออกไปดำให้ดำหน้าเมื่อนั้นนี่เบิ่งพักเลยบ่เห็นบ่อยู่เฮือน
อ๋อ
ได้เขาเจ้านี่ก็ได้ค่อยค่อยมาตอนนั้นข้อยก็เครื่องค่อยบ่พอเขา
อืม
เฮ้ยเอาเวลาหน้าบ่ออกมาเห็นอยู่จ้ะ
จอดไว้ก่อนปุ๊บ
ไปดำหน้าบ่ไปดำหน้าบ่อ้าวเดี๋ยวเอาดำหน้าเอาดำหน้าละไปทางมา
ปุ๊บโอ้งานดองว้านมาถึงแล้วบ้านด่างนะครับ บรรยากาศดีนะครับดู
เข้าไปนะเขาลงเบิ่งผู้สาวเฮ็ดอ่า
เราเฮ็ดหยัง
ผู้สาวเฮ็ดดอกผึ้งอบดอกผึ้งผู้สาว
หึ ดอกผึ้ง
ผู้สาวเฮ็ดอบดอกผึ้ง
สบายดี
อืม
อิหยังคือดอกผึ้งเบิ่งนำแน่เป็นแนวใดเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังเข้าได้บ่แม่
หอมใช่นะ
ได้
ขอเข้าได้บ่
ได้พอรถพอรถ
ขอบใจขอบใจ <laughs>
เครื่องมัน
หาบ้านมา
เฮ็ดแนวใด
เอามาแล้วล่ะ
บ่
หั่นเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแล้ววะ
เจ้าอิ้วแล้ว
แล้วอิ่วแล้วแล้วหมดแล้ว
อิ่วแนวใด ลองลองเบิ่งบ่ได้เนาะแล้วบ่
อันลองแล้วแต่มันบ่มีตัวลอง
อืมม้างก่อนซะก่อนบ่ได้บ่
มังบ่ได้แล้วมันโคแล้ว
<laughs> บ่บ่บ่หยอกบ่หยอกแล้วแล้วเนาะโอ้
เออมันโคแล้วตักโคแล้ว
แน่เป็นแนวใดล่ะแม่นี่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังนี่
โอ้โห
แล้วพกหน้าพกตาพกหน้าพกตาให้ทำเด้
นี่คือ ดอกผึ้งแม่นบ่แม่
แม่น
แล้วเขาเขาเจ้าขายเป็นแนวใดบัดนี้
ขายเป็นโลโลหนึ่งแสนแปด
โลหนึ่งแสนแปด
แม่น
ประมาณจักโลนี่
จังล่ะประมาณมงสี่โล
สาวหยังนี่
ใส่แข็ง
ฮะ
แล้วเพิ่งใส่แข็ง
ดอกผึ้งสายแข็ง โอ้เรา นี่โอ้เอาแล้วกะเพราบ่บัดนี้
เอออิ่วแล้วไปเผา
เผาแนวใด
เผาเสเล็กนะ
เสียบใส่เหล็กบ่เฮ็ดแนวใด
เอออิ่วเสเล็กก่อนเลย
นี่บ่ปิ้งนี่บ่
ปิ้งชุกหมดแล้ว
อ๋อ ปิ้งสุกแล้ว อันนี้คือพร้อมขายบ่แม่
แม่นละ
อ๋อ อันนี้คือเพิ่นพร้อมขายแล้วเด้อเพิ่นว่า เอาคือได้สับออกแนวหั้นมันเป็นหยัง
ตัดเด้มันยาวแล้วก็ตัดให้มันสั้นเออถึงหัวเพิ่นเด้
อืม ไปเก็บเอาอยู่ไทยบัดนี้
ซื้อเอา
ซื้อเอา ซื้อมาโลเท่าไหร่
โลซาว
โลซาว
แม่นละ
บาดเฮาอิ่วเฮาตากเฮาเผาแล้วเฮาได้โลเท่าไหร่
เศษแปด
อู้ก็พอซื้ออยู่เนาะเขาเจ้าไปเก็บเอาแต่เทิงภูพุ่นได้เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม เก็บเอาแต่เทิงภู แม่หยังนี่
แม่ลัง
แม่ลัง
แม่น
อืม ปึ๊บ บ่ได้เฮ็ดนาแซงบ่แม่
เฮ็ด
แซงนาแซงก็เฮ็ดอันนี้ก็ว่างๆก็ไม่เฮ็ด
น่าเซ็งเฮ็ด วางเลยเฮ็ด
อ๋อ โอ้ ปึ๊บ อ๋อ ดอกผึ้งเนาะ
แม่น
ที่แรกมันสิเป็นเส้นๆยาวๆแม่นบ่
แม่นละ
อืม บ่เห็นตอนแรกเนาะ บ่เป็นหยังอ้าวขอบใจแม่ <laughs> เฮ้ย <laughs> บายบาย บายบาย
บ๊ายบายเพิ่นมาลูก บ๊ายบายเพิ่นแน่
โอเค
จะคู่บ่ฮับ
แมวแมวเป้าบ่
มันก็อะไร
อืม คึบ
ควาย
ซื้อหยังนี่
ควาย
ควาย ฮะ
ควายโอ้มันคนควาย
เราซื้อควายบ่
ยังนี่ต้องตีนวะ
เสื้อเสื้อ <laughs> เสื้อเขา อันนี้บ่แม่น
ลูกเบาอ่ะ หักบ้าอ้าวนุ่งมานี่ นุ่งมายังนุ่งมา เรื่องอะไร
มาสวบเอาไหม
อ๋อลูกอี พึ่งเจือแล้ววะเจ็บบัดเจือแล้ววะ อ๋อลูกอีอ๋อลูก
เอาบ่ฮัมเอาเครื่องวะ
เลือกเอาเลยน้อย
มาเลย บ่บ่
โอ้ย
มาแม่
ดำหน้าลุงดำหน้า
อ้าวตอนนี้นุเอาเปล่านี่นุ
เออเขาก็มาให้แล้วเนาะ
<laughs> กระเป๋าเสื้อผ้าลุง
นี่เงินจะตุยอะ ลุงดำหน้า แม่ตายแล้วบ่จะปิง ยัง อ้าว
เลอะได้หนูเลอะอีกละ
ไม่ได้โลอีพีคือเห็นอยู่แต่พุ่นมาไวจ้ะ
เอ้าจะหาก็เท่ามานี่
ตายมากหน้าแดง
น้ำ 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 ปะโต
<laughs> เอาน้ำ
สับอีดอกอะไรกัน
เอาเอาให้ยายน้ำ
ดู
เอาอีกบ่
ตัวนี้
ยักษ์ชาวลี่เลย
ไปเอาให้ยายน้ำเด้อ
ให้ไม่เท่านะควาย
ไป เบาควาย เบาควายกับเบาทึกบ่ไปนำกันบ่
โตนี่โต
บอย
โต เออล่ะ
นี่นะนี่นะ
มันก็รถมาเพิ่น
ใหญ่ก็
มาประทัดในซุปมาซุปแห้งแล้วมันก็ลดลงได้นะ
ไปนั่งซะก่อนไปเมื่อยเมื่อยก็อีกเก่งปกติ อ่าเรามึงมันโดดแล้วนะ
แมว
เมียว อันเลิก
เลิกอีนะแมว
เอาเอาให้ซักของเรา โอ้ยจะนุ่งเครื่องขาวได้กี่ครั้งซักโตนะ คันซักให้บ่เอา
สวยนี่สาวแมว
เครื่องนั่นนะคันเครื่องขาวกันคันซักให้
สีขาวบ่เอาบ่
บ่เอาบอกคันซักให้เขา
โอ้
มันบ่มีเวลาซักเลยดำหน้าแซงในหยังในแล้วแล้วแหละ
อ่า อ่ะแมวเอาเลยแม่
เขาเทศวัดเลยแมว
แมวแมวแมวหวาน
อีเบล
อันนี้ควายมันหนาวสบายนุ่งเลยตอนนี้
คนแน่แน่แล้วพ่อโต
อันนี้
ยังเนี่ย โชว์ไปเลย
มันหนาว
เออเสื้อกันหนาวพอดีนะ
เออเอา
อากาศหนาว
ยังเลยตัวมันยิ่งเหลือโถ
โอ้ยว่ามันยิ่งใส่นุ่งห้ำโดนนะหลานเอ้ย
<laughs> ใส่ได้คือกันนะ
เอาเอาตัวนี้บ่ นี่ช่างน้อยๆอย่างนี้
เฮ้ยว้า
โอ้ย เนี่ย
ว้าว้าตัวนี้ไม่ว่า
มึงออกเลยยะ
ว้าตัวนี้
พับไปแล้ว
ไปไป
โอ้โหกันด้วยพ่อโตกลัวกันไม่ต้อง
<laughs> เลือกให้ตาแล้วเนี่ยฮะนะ สาวอันนี้เราอุ้มเด็กน้อยนี่บ่เอาบ่สุดนะเลือกให้เราเนี่ย
ลูกเรา
อันนี้มิดนี่มิด
ฮะลูกเราบ่ฮะ
น้อง
บ่
มิด
กระโดดตัวไหน กระโดดตัวไหน
จับลูกกันนะ
จริงเนี่ยเลยนี่แม่
จริงเลย โอ้ มันควาเลอะก้อนเลยนะไม่อดมันอีด
มันว่าลิมัน
โอ้มันล้ม
มันมันมีตัวตัวน้อยแห่งลิ ตอนนั้นเสื้อขาวในพวกวัยรุ่น
เอ้า จับแม่คือขาวแล้ว ไม่ยาก ยันมันลง
นี่ฮะเลือกเสื้อผ้า สะมีมีมีมองมีเสื้อสะบ่เลือกเลยหรือว่าสิเลือก พุ่นบ่ พุ่นบ่ ได้บ่ โดยโดยโดยรอรอรอชื่อก่อนเจ้าบื้นดิบ่ ชื่อบื้นดิบ่รอ ว่างยี่กระเปอะ
เออพอหือมาชื่ออัน
ชื่อเออตรงไปขี้เจ้าอ่ะเลอะเครื่องไว้เพาะ อ่ะเลอะเครื่องไว้
เออเลือกเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
อ่ะเลอะไว้
เอาไปเอาไปชูเจ๊กอะ
เมียน
เออ
อ่อนเลย มักตะเมาะละเอียดเจาะตะเมาะบื้นละเอียดไม่ต้องเกรงใจ
แม่ต้องโน้แต่ดอกโต
ฮะ มังระโบตกกันนอกขี้เลย ขี้เลยระโบยังขี้เลย อ่ะเอาเอาเลอะเลย เอา เออเอออ่ะ
อาจจะมีเวเอ้ย โอ้จักไปจักเลือก
เออ
เลือกเลือกอะไร
ของวัยรุ่นก็มีได้ไอ้เด้ มี
วัยรุ่นต้องการ
บ่ต้องการว่า
ไปสร้างทางออนไลน์ผมก็จะ
โอ้
ต้องการย้อนยังไปนะต้องการย้อนมีเงินไปมีเงิน
บ่ได้ไปงานดองปะ
มาเลยทำ
มาเลยปะ เจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวอยู่บ้านนี่
บ้านใต้บ้านอยู่ทางเข้าไกลครัวมา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบ้านนี่บ่บ้านเดียวกันเนาะ
บ่เลยคนละบ้านเจ้าสาวบ้านนี้
คนละบ้าน เจ้าสาวบ้านนี้
เจ้าบ้านเอาบ้านหน้า จะบ้าจะบ้าอยู่บ้านฮาด
เจ้าบ่าวบ้านหาดอืม เบิ่งคุณคุณเลือกคุณ เบิ่งเบิ่งคอยหากางเกงงามๆให้เจ้าเด้อ อืมเออเอาเลือกเอาเลือกเอา แบ่งกัน
ช่างมันคือทุรองทันทีโอ้ยโอ้ย
เอาให้ผู้สาวน้อย เอาไปต้อนผู้สาวน้อย
อืม
เชือกกระเป๋าไปได้เฮียอะไรนี่
โพโพ ตู้สลุกเลื่อยผมเพิ่มคือโพโจกลือขนาดตัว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 เลื่อยเลื่อยตัวตัว
ลุยนี่ไม่ลุยสมอ
นี่นี่นี่แม่แม่โทษเด้อสนัยแม่กลือเด้อโพ
เอาต้องไหม
แน่โพ
อันนี้แต่ว่าอันนี้
กลือเด้อ
เขาเฮียเนี่ย
เออ
เขาเฮีย
เออโจบื้อเนี่ย
เอาไปโน่นละคือคือเฮียเรือ
เมนเมน คือ
แบบว่าชอบตัวเลยเนาะ
เออซบเลยโจ้เลย
เออกลับเนาะ เออกลับทางเลย
คุณเอาไม่อ้อยนี่อ้อย นูนี่ชงนี่นูนี่
อันอัน ช่องที่นี่อ่ะ
ช่วงที่อ่ะโอ้คือพวก
คืออะไรมันใหญ่พอเอว
ใหญ่เนาะ
ใหญ่พอใหญ่เอว
ใหญ่เอว
อันนี้ใหญ่กว่าเอว
โอ้ แต่ว่ามักตัวนี้เนาะ
มักตัวนี้แต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่าเอว
โอ้ ใส่ใส่ใส่หัดเอาบ่ได้บ่
มันไม่ใช่หัดเลย
โอ้เสือกบ่ได้เนาะ
คอใช่ไหม
อืม คืออันมีอันมีโต โตดีต้มไม่ดีเด้อคันต้มไม่ดีเอาไปเจ้าไปเบิ่นกาก โดยเด้อ <laughs> เพราะว่าอาบุญอะเลอะ ถ้ามีตัวโมโจะบึ้งกะโจะตัวโมโจะมาบึ้งกะ
แปะเนาะ
แปะครับเพราะว่าอะไรโอนแสดงมาบึ้งอะเลอะดอกอ่า โดยโดยได้แคนไปต้มไปแมทเด้อ
เล่นว่ากระเทียอ่อนเปะนะ
ชงแล้วเนี่ย
พอดีในนูเอานู
เอาได้ไหมบาทแล้วบาท แน่ บาท แน่ โชคดีเลย
มีหอนเงิน เดี๋ยวพกไปเจอแบ่งแบ่งร้อยแบ่งพันแน่หัน
ยายผัวมาแจกนี่ก็ยามันจะได้